สาธุครับท่านอาจารย์ คมคายพิมพ์แสงผู้บรรลุธรรมวิชาปริญญาสูตร ผู้กระทำนิพพานได้แจ้งมีเพื่อธรรมเชิญครับท่านอาจารย์
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะครับสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ ครับสาธุ งั้นวันนี้ก็ สนทนาธรรมกันเนาะ
ครับน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับ ฉะนั้นการที่ เราจะเห็นกำลังห้าเนาะ กำลังห้าที่พระองค์ทรงตรัส ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ท่านอาจารย์ควรจะเห็นได้อย่างไรบ้างตามที่พระองค์ทรงตรัสเรื่องของศรัทธานะ
สาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของศรัทธากำลังที่จะเห็นได้ก็คือต้องบรรลุวิชาฌาน 1 2 3 4ในวิชาฌานที่4ก็คือความบรรลุเป็นพระอริยะในระดับพระโสดาปัตติผล ถึงจะเห็นกำลังได้ชัด ก็คือสัมผัสได้นั่นแหละไม่ได้เป็นมันมองเห็นอะไร สัมผัสได้คือสามารถ ทรงฌานได้ ไหมครับ เมื่อทรงฌานได้ก็สามารถที่จะ ได้ฌาน ในการบรรลุฌาน นะครับไม่งั้นก็จะไม่มีกำลังเนื่องจากจะไม่มีสภาวะที่พระองค์ทรงให้ธรรมญาณอริยญาณ ไม่มีสภาวะที่จะ หลุดพ้นในการเห็นการเกิดดับ ในการที่จะ เข้าไปสู่ธรรมวินัย ในระดับสูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นการที่ ได้บรรลุธรรมในระดับพระโสดาปัตติผล จึงมี อินทรีย์ ที่จะก่อเกิดกำลัง ในศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับลำดับจนถึงวิชาสัญญา เมรุสมาบัติ นะครับแล้วก็เข้าไปสู่องค์วิมุตติ นะครับที่การเป็นการกระทำพระนิพพานได้แจ้งในระดับวิชาสอุวิชาอนุจนถึงวิชาปริญญาสูตรนะขอกล่าวโดยย่อแบบนี้ครับ ดังนั้นจากการเดินมรรค พระองค์จึงให้ มีศรัทธาเป็นหลัก ศรัทธาของพระองค์ก็มาจากอะไรมาจาก ความเชื่อมั่นในศรัทธาของพระองค์ในความรู้ในความเข้าใจที่ รู้ว่าพระองค์และเชื่อว่าพระองค์ทรง ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ด้วยความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถที่จะกล่าวสอนบอก สอนให้กับ ทั้ง นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยได้หมดมนุษย์เทวดาได้หมด นะครับสามารถที่จะให้ทำได้ นี่ก็ เป็นการ สิ้นอาสวะชำแรกกิเลสได้ทั้งระบบ ก็เป็นความที่พระองค์ทรงให้ไว้ ในเรื่องขององค์ศรัทธา ส่วนองค์ต่อไปก็จะเป็นองค์ที่ทำให้เกิดวิริยะ ในองค์ วิริยะนี้จะเห็นได้อย่างไร ในการสร้างความเพียร นะครับก็ต้องเห็นในองค์ธรรมใน สัมมาประธานสี่ สัมมาประธานสี่มีอะไรบ้างนะอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะในองค์สัมมาประธานสี่มีฉันทะ มีองค์ฉันทะมีองค์ความเพียร เจ้าค่ะ สัมมาประธานสี่ฉันทะวิริยะสติ
เพราะนั้นตรงนี้ก็พระองค์จึงให้ไว้ว่าเป็นอะไร ภาวะที่จะต้องเพียรระวังเพียรละเพียรบำเพ็ญเพียรตามรักษา นะครับในองค์ของ สัมมาประธานสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีองค์สัมมาประธานสี่ ก็จะไม่เข้าหลัก นะครับ ส่วนอิทธิบาทสี่เป็นฉันทาวิริยะสติสมาธิปัญญานะเป็นวิธีการในการเดินมรรค เป็นวิธีการ ที่จะทำให้ถึง ในการเดินมรรค ซึ่งเป็นสภาวะจิต เห็นไหมเป็นสภาวะจิต นะครับแต่ในองค์สัมมาประธานเป็น สภาวะของกาย บวกวจี บวกจิต นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมา เป็นองค์กำลังที่จะเชื่อมต่อเข้ากับองค์อินทรีย์ห้าพละห้าองค์โพชฌงค์เจ็ดองค์อริยมรรคมีแปดจนถึงองค์ของสติปัฏฐานสี่ นะครับ นั่นจึงเป็นองค์ธรรมที่ลึกซึ้ง นะครับที่จะ พาผู้หนึ่งผู้ใด สามารถที่จะบรรลุธรรม นะครับ ทั้งที่จะเห็นได้นะครับที่จะเห็นได้ ก็คือองค์สัมมาประธานสี่ก็คือวิริยะนั่นแหละ วิริยะคือความเพียรว่าในความเพียรก็ต้อง ใช้เรี่ยวแรงใช้กำลัง ใช้เรี่ยวแรงใช้กำลัง ใช้สภาวะจิตก็คือกายสังขารจิตสังขารจิตสังขารนั่นแหละ
อืม
นะครับซึ่งมาจากผู้มีบุญ ได้กระทำไว้แล้วแต่ปางก่อน นะครับ จากองค์ที่หนึ่ง คือศรัทธาวิริยะ จนกระทั่งมา ถึงเห็นกำลังของสติได้นะการที่จะเห็นสติ ก็คือต้องไปเห็นสภาวะจริงๆต้องไปเห็นการเกิดดับ ใช่ไหม
สาธุเจ้าค่ะ
การเกิดดับการเพ่งด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาท ถึงจะเข้าไปในองค์สติปัฏฐานสี่ได้ ถ้าไม่ไปเห็นการเกิดดับ นะครับในองค์ธรรมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีกำลังที่จะเห็นกำลังได้ กำลังในที่นี้ไหนก็คือกำลังในการเห็นการเกิดดับนั่นก็คือการเข้าสู่การบรรลุธรรมนั่นแหละ นะครับโดยการที่เราจะเข้าไปสู่ตรงนี้นะครับเราก็ต้องมีกำลังแบบนี้นะครับเชื่อมต่อกันระหว่าง ศรัทธาวิริยะ สติ เห็นไหมครับ
โอเค
การที่จะไปพึ่งกายในกายเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็ต้องมาจากอะไรกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนานั่นก็คืออะไร การปฏิบัติจากนอกสู่นอกนอกสู่ในในสู่ในแล้วก็ในสู่ในในสู่นอกนอกสู่นอก
รวม ในสุด นอก
ใช่ไหมถึงจะเริ่มมาเห็นมาเห็นมาเห็นมาเข้าใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้รวมองค์ธรรมของอะไรสติปัฏฐานสี่ อานาปานสติและก็กายคตาสติแต่พระองค์ก็จะมาตัดแยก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 ย่อยให้ ในองค์การปฏิบัติจริงๆเขารวมกันอยู่เป็นหมวดหมู่หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางจิตไม่ว่าจะเป็นทางวจีไม่ว่าจะเป็นทางกาย รวมหมดนั่นแหละรวมเป็นหนึ่งหมด นะครับแต่พระองค์ก็มาแยกรายละเอียดให้ซึ่งไม่สามารถรู้กันได้เลยโดยความเป็นจริงถ้า พระองค์ไม่มาแยกให้ ใช่ไหม ในเรื่องของ การปฏิบัติในเรื่องของ สภาวะที่จะเดินทางเข้าไปสู่วิชาฌานที่หนึ่งวิชาฌานสองวิชาฌานสามวิชาฌานสี่ จนกระทั่งไปสู่ รูปสัญญาจนไปอรูปสัญญา ที่สูงขึ้นละเอียดขึ้น นะครับฉะนั้นต่อไปก็จะมาเห็นอะไรกำลังของสมาธิ งั้นการที่จะไปเห็นกำลังของสมาธิก็คือต้องเห็นได้ในฌานสี่อย่างที่เมื่อกี้อธิบาย นะครับ
สาธุ
ในฌานสี่เพราะฉะนั้น ในการที่จะเห็นวิชาฌานที่สี่ได้ก็ต้องมาจากทำให้นิวรณ์ห้าหลับ ทำให้ปิติ สงบไป วิตกวิจารสงบไป หมายนิวรณ์ห้าหลับวิตกวิจารสงบไป ปิติสงบไปหรือปิติดับไปแล้วก็สุข นะครับสุข ละสุขละทุกข์ละวิชาละทุกข์ แล้วตรงนี้จึงจะต้องรวบรวมทั้งระบบ เพื่อจะให้เข้าถึงธรรมของพระองค์ ไม่งั้นก็จะไม่สามารถที่จะเข้าสู่วิชาฌานสี่ได้ นะวิชาฌานสี่จึงเป็นกำลัง เป็นกำลังที่มีพลานุภาพสูง ดังนั้นในวิชาฌานสี่นี้ก็จะโยงไปเมื่อบรรลุได้จริงก็จะเข้าไปถึงอะไรปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาที่จะเห็นได้ นะครับก็ต้องเป็นปัญญาที่เห็นในอริยสัจสี่ ในอริยสัจสี่สภาวะในการเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะครับ ถ้าไม่มีปัญญาตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ เราเข้าใจไหมท่านอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
แล้ว ปัญญาตรงนี้จึงเป็นปัญญาที่สูงสุด เป็นปัญญาที่สูงสุดถ้าใครไม่เห็นปัญญาตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยคือปัญญาอันเลิศปัญญาที่เป็นยอดปัญญาที่รวบรวมในสิ่งที่ มีความเลิศทั้งระบบ นะครับเข้าใจไหมท่านอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะเข้าใจปัญญาอันเลิศปัญญาอันยอดทั้งระบบ เจ้าค่ะ
สาธุ นะเพราะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมา ก็จะเป็นสภาวะแบบนี้ ที่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมและการเห็น แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ก็จะเห็นไม่เหมือนกันเห็นไม่เท่ากัน นะครับเนื่องจากอินทรีย์ที่มีอยู่ เนื่องจากอินทรีย์ที่มีอยู่เพราะนั้น เวลารู้เวลาเข้าใจจึงเป็น ความรู้ที่ มีความแตกต่างก็เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติในศรัทธาของพระองค์ที่จะต้องมารู้ได้ในปัญญาพระองค์ที่จะ ให้รู้ได้นะครับจะมารู้ปัญญาพระองค์ เพราะนั้นทุกท่านจึงต้องเรียนรู้นะครับในเรื่องของศรัทธาในเรื่องของพระองค์เป็นผู้รู้ผู้จุติสวรรค์ผู้จำแนกธรรมทั้งระบบ เป็นศรัทธาซึ่งเป็นปัญญาในการตรัสรู้พระองค์ เหมือนกับวิริยะ นะ สติสมาธิปัญญาก็เช่นกัน พอเข้าใจไหมท่านอาจารย์แบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรยาก แล้วก็ไม่มีอะไรง่าย สิ่งที่ยากสิ่งที่ง่ายก็อยู่ที่ท่านแต่ละท่านเอง แต่ละท่านเองที่จะรู้ได้ที่จะเข้าใจได้ เอาเชิญท่านอาจารย์บ้างดีกว่าเนาะ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ อยู่ที่แต่ละท่าน ที่ <coughs> จะต้องตั้งความเพียรตั้งตนไว้ในธรรมอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ ตั้งความเพียรตั้งตนไว้ในธรรม เพราะฉะนั้น มีมาตั้งแต่สภาวะที่ดับกามสัญญา ดับนิวรณ์ห้าดับวิตกวิจารละสุขละทุกข์เมื่อเราเข้าถึงฌานที่สี่องค์เนี้ย จะมีกำลังสูง องค์ปัญญาก็จะเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าเห็นสภาวะธรรมที่เป็นองค์อริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปด เห็นไปถึงองค์สัมมาญาณะสัมมาวิมุตติอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ซึ่งแต่ละองค์ท่านอาจารย์ก็จะอธิบายให้โดยพิสดารแล้ว ทั้งสัมมาประธานสี่ อิทธิบาทสี่ในองค์สัมมาประธานสี่ที่เราจะต้องมีความ มีฉันทะ มีความพยายามมีความเพียร แล้วก็ประคองจิตไม่ให้ ประคองจิตให้ตั้งอยู่เข้าสู่สภาวะตั้งอยู่เข้าสู่สภาวะตั้งมั่นเข้าสู่สภาวะที่จิตตั้งอยู่แล้วจิตตั้งมั่นอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็จะเกิดองค์อิทธิบาทสี่ เกิดสมาธิที่เป็นองค์ของอิทธิบาทสี่ มีฉันทะวิริยะสติ มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์องค์ฉันทะก็จะเป็นสมาธิที่ เวลาที่เราเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเมื่อท่านเต็มรอบแห่งการเจริญแล้วองค์สมาธิเนี้ยก็จะสัปยุตด้วย ฉันทะสัปยุตด้วยวิริยะสัปยุตด้วยจิตตะสัปยุตด้วยวิมังสา ซึ่งองค์วิมังสาเนี่ยก็จะเป็นองค์ปัญญาของครูบาอาจารย์ที่แทงให้แทงให้แล้วท่านเหล่านั้นก็นำไป ปฏิบัติแทงเข้าไปในสมาธิของแต่ละองค์แต่ละพระองค์อีกเจ้าค่ะ จนกว่าจะเกิดองค์ของสติปัฏฐานสี่ก่อนที่จะเกิดองค์สติปัฏฐานสี่ สัมมาประธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าท่านต้องเกิดแล้ว ในอินทรีย์ห้าพละห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาสองอินทรีย์ห้าพละห้าจะต้องคู่กัน อินทรีย์ห้าพละห้าตื่นเมื่อไหร่นิวรณ์ห้าหลับแน่นอนเจ้าค่ะวิตกวิจารดับไปสงบไปอย่างนี้เจ้าค่ะมีความสุขที่นามกายรักสุขและทุกข์เข้าสู่สภาวะของสติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเมื่อเราอยู่ในการภาวนานั่นคือ เกิดสมถะวิปัสสนาที่กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนานั่นคือสภาวะในสู่ใน ที่เกิดกายคตาสติแล้ว เจ้าค่ะแล้วก็นำออกมาใช้ในสู่ในในสู่นอกนอกสู่นอกแต่ในองค์สภาวะที่ในสู่ในที่เรานำออกมาใช้ในสู่นอกแล้วก็นอกสู่นอกณขณะนั้นที่อยู่ในสมาธิเกิดองค์โพชฌงค์เจ็ดแล้ว สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์เกิดทุกองค์แล้วเจ้าค่ะ เกิดทุกองค์แล้วแล้วก็เข้าสู่สัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง ที่เป็นสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิจนถึงสัมมาญาณสัมมาวิมุตติ เจ้าค่ะเกิดญาณทัศนะทั้งระบบเกิดสภาวะของปริญญาสูตรทั้งระบบเจ้าค่ะ เกิดสภาวะของที่อยู่ในโลกปัจจุบัน ที่อยู่ในกายคตาสติที่ท่านอาจารย์เน้นทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง ก็คืออยู่ในกายคตาสตินั่นหมายถึงว่าเอาสภาวะในสู่ในในสู่นอกแล้วก็นอกสู่นอกเอามาใช้แบบนี้เจ้าค่ะ เพราะก่อนที่จะเอามาใช้ได้ในสู่ใน นั่นหมายถึงท่านผู้นั้นอาศัยแล้วซึ่งวิเวก อาศัยแล้วซึ่งวิราคะ อาศัยแล้วซึ่งนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะแล้วก็สลัดคืนปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางแม้กระทั่งองค์ธรรมของพระองค์ปล่อยวางอุเบกขาปล่อยวางแม้กระทั่งอุเบกขาที่เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ปล่อยเจ้าค่ะพระท่านอาจารย์พระองค์ก็จะเน้นให้ปล่อยไม่ให้ยึดเจ้าค่ะปล่อยเลยเมื่อไหร่ที่
ใครสาธุท่านอาจารย์และใครเป็นผู้ปล่อย
ปล่อย ท่านวิมุตติเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นท่านวิมุตติช่วงบรรลุแล้วก็จะเป็นท่านถ้ายังไม่บรรลุก็เป็นผู้เดินมรรค เขาจะปล่อยเขาเองก็จะทำหมด
เจ้าค่ะ
นั้นผู้ที่มีความเพียร นะผู้ที่มีความเพียรจะต้องเข้ากันได้เรื่องมันได้ลงกันได้ดุจน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำนมสดน้ำเกลือกับผู้มีศรัทธา สององค์ธรรมนี้ต้องรวมกันก็อยู่ด้วยกัน เห็นไหมเพื่อรวมเป็นหนึ่งเมื่อไหร่ ถึงจะเกิดผู้เดินมรรคที่แข็งแรงไม่งั้นผู้เดินมรรคก็ไม่แข็งแรง จะไม่สามารถจะก่อเกิดองค์วิมุตติได้ นั่นก็คือกำลังเพราะฉะนั้นต้องหากำลังมาให้ได้ เพราะฉะนั้นกำลังที่จะ ทำให้มี มากมายมหาศาลก็คือกำลังที่มาจากปัญญาปัญญาในอะไรปัญญาในการเข้าใจในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ใช่ไหมเพราะนั้นทุกข์ก็เป็นกรรมเก่า สมุทัยก็เป็นกรรมเก่า ใช่ไหม นิโรธก็เป็นกรรมเก่ามรรคก็เป็นกรรมเก่าของเก่าทั้งนั้นก็มาจากกายนั่นแหละกายซึ่งเป็นกรรมเก่า เพราะนั้นกายนี้ก็จะทำให้เกิดทุกข์ เมื่อเกิดทุกข์พระองค์จึงรับสั่งนะเห็นทุกข์ก็เห็นธรรม ถ้าใครยังยินดีปรีดายังชื่นชมในกายสังขารเนี่ย ก็ยังไม่ทุกข์ก็ยังชื่นชมยังมีความ นันทิจึงมีสภาวะที่มีความเพลินความยินดีความพอใจใน รูปลักษณ์ในอัตลักษณ์ของตัวเองจึงไม่มีทุกข์จึงไม่สามารถที่จะเห็นทุกข์ได้ มีแต่สุข เห็นไหมมีแต่สุขฝ่ายเดียวเพราะนั้นพระองค์รับสั่งละสุขละ มาพิชาและโทมนัส ถ้าท่านไม่ละก็จบ เห็นไหมไม่สามารถเดินไปหาอริยสัจสี่ได้แต่ปากเลยอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปด ใช่ไหมพอเข้าใจไม่เข้าใจสักทีว่าทุกข์เกิดจากอะไรทุกข์มาจากไหนและจะทำยังไงถึงจะดับทุกข์ได้ และทุกข์มาจากอะไรมาจากสมุทัยเมื่อเข้าใจทุกข์ก็ยังต้องไปดับสมุทัย นั้นสมุทัยก็มาจากอะไรวจี ซึ่งเป็นกรรมเก่าเช่นกันและมาจากอะไรวิตก ก็คือติดตามตองใจคิดอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นต้องการอยู่อย่างนั้นชอบอยู่อย่างนั้นเพราะอะไรเพราะมีตัณหาที่คอยกระทิบอยู่มีความเพลินอยู่ ใช่ไหมมีอนุสัยเดิมๆอยู่ จึงหนีไม่พ้นมีทิฏฐิที่ผิดอยู่ เห็นไหมพระองค์จึงให้ เข้าถึงสักกายทิฏฐิ ดังนั้นในความทุกข์นี้จึงมีมากมายมหาศาลเราจึงให้มารู้จัก กำลังที่เป็นปัญญาเพราะฉะนั้นปัญญานี้จะเกิดได้ก็จะต้องรวบรวมกันทั้งระบบ ไม่ใช่อยู่ดีฉันมีปัญญามันปัญญาทางโลก ไม่ใช่ปัญญาทางธรรม เพราะฉะนั้นปัญญาทางธรรมต้องเห็นการเกิดดับที่พูดกันสั้นๆเกิดดับเกิดดับ นี่คือไปรู้จักทุกข์ ว่าทุกข์เกิดจากอะไรทุกข์มาจากไหน ใช่ไหมและจะทำยังไงให้ทุกข์หมดไป ทำยังไงให้ทุกข์เนี่ยดับไปทำยังไงให้การเดินมรรคเจริญเจริญเจริญมานะวิธีที่จะดับทุกข์ดังนั้นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็จึงเป็นทางเดิน ใช่ไหมซึ่งมีทุกข์มีทุกข์แล้วจะมีสมุทัยจะทำยังไงให้สมุทัย ดับไปหรือสงบไป และเอาอะไรมาดับเอานิโรธนิโรธองค์ธรรมอะไรนิโรธที่เป็นธรรมของพระองค์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในทางมันเป็นโสตไม่นโสตา เป็นอนุสาสนีปัญหาไม่มีนิโรธอื่นจะไปดับทุกข์ได้ไม่มีงั้นจะภาวนาอะไรก็ไม่ใช่ทุกข์พระองค์ไม่ใช่ธรรมพระองค์จึงเกิดทุกข์ล่ำไป เห็นไหมเพราะฉะนั้นวิธีการเดินมรรคจึงผิดหมดเลย มรรควิธีจึงไม่ใช่มรรควิธีของพระองค์แต่เป็นมรรควิธีของมารเป็นมรรควิธีของ ที่กำหนดกันเอง ที่รู้กันเองแต่ไม่ได้นำพระไตรปิฎกของพระองค์มาเทียบเคียงจึงไม่สามารถ ที่จะสืบค้นหรือจะรู้ธรรมเนื่องจากมารจะปิด มารได้ช่องเป็นบ่อล่อไง มารดุดขุดบ่อล่อมารไว้หมดแล้ว แทนที่พระอริยะจะขุดบ่อล่อมารกลายเป็นมารขุดบ่อล่อมาร เห็นไหม <laughs> แล้วก็ <laughs> ล่อพระอริยะที่ไม่รู้เรื่องลงไปอีกด้วยก็มี จึงมีการเดินมรรคออกจากการเดินมรรคออกจากการเดินมรรคออกจาก ไม่ยอมไปให้สุดทาง เห็นไหมต่างฝ่ายต่างก็ สู้กันด้วยอะไรด้วยสภาวะ ที่จิตตั้งอยู่แต่เขาด้วยมารเขาอะไรเขามารเขามีจิตตั้งมั่นอยู่แล้วนะ เขามาอยู่กับกรรมเก่าปุ๊บเขามีจิตตั้งมั่นทันทีเขาจึงตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณองค์หลักคือองค์นี้ที่อยู่ในรูปเวทนาสัญญาซึ่งอาศัยอยู่ในมหาภูตรูปสี่ประกอบด้วยปฐวีธาตุวายโยธาตุเตโชธาตุอาโปธาตุและก็อากาศธาตุวิญญาณธาตุอยู่ด้วยกันหมดเลย เห็นไหมครับองค์รองไปอยู่ที่ไหนตาหูจมูกลิ้นกายใจ บันทึกอยู่ในใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์บันทึกอยู่ในธรรมอารมณ์หมด ดับไม่ดับจะมาแสดงในธรรมะ นะครับ กลับมาหมดเลย เพราะนั้นท่านทำเท่าไหร่ก็วัวพอหลักหมุนกลับมาหมุนกลับมาก็วนอยู่อย่างเงี้ยไม่ว่าท่านจะตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ เพราะอะไรเพราะไม่ได้ดับด้วยนิโรธของพระองค์ ไม่ได้เดินมรรคถูกต้องเมื่อไม่ถูกต้องแล้วจะไปยังไงอ่ะมันไปไม่ได้มันไปยังไงก็ไม่ก็ทางตันอยู่งั้นก็วนกลับมาวนกลับมาพระองค์จึงใช้คำว่าสังสารวัฏ วนอยู่อย่างเงี้ยในวัฏฏะสังสารวัฏวนวนวนเกิดตายตายเกิดเกิดตายลงนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยไปเป็นเทวดาเป็นมนุษย์ลงมนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยไปเป็นเทวดาเป็นมนุษย์ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่แสน ที่ท่านอาจารย์บรรลุกันได้ง่ายเพราะอะไรเพราะมาจากของเดิม ในจักรีที่พระองค์ทรงตรัสเป็นผู้ที่ได้กระทำบุญแล้วแต่ปางก่อน ใช่ไหมถึงจะเข้ามาได้ไม่งั้นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีปัญญาที่จะมาเห็นอริยสัจสี่ได้เลยเมื่อมีอริยสัจสี่ก็ต้องมาเดินมรรคด้วยอริยมรรคมีแปดพระองค์จึงใช้คำว่าอริยะ ผู้ที่เข้ามาตรงนี้จะเป็นอริยะหมดอริยะแท้ไม่ใช่อริยะเทียม นะเพราะฉะนั้นความเป็น พระอริยะก็จะต้องมีสภาวะ ที่สามารถเข้าถึงธรรมชั้นลึกได้ เต็มรูปแบบ นะเพราะฉะนั้นความเป็นพระอริยะจึงแบ่งเป็นสี่ระดับ มีวิชาพระโสดาปัตติผลสกทาคามิผลพระอนาคามิผล จนกระทั่งเป็นพระอรหัตผล แยกออกมาแยกออกมาแต่ละระดับก็แยกกันออกไปอีก เส้นทางในการเดินทาง พอเข้าใจไหมครับแบบนี้ท่านอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะกราบสาธุเจ้าค่ะ
เชิญท่านอาจารย์กล่าวเพิ่มเติมได้สาธุ
กราบสาธุเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็เข้าใจเราเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ทุกองค์ธรรมที่ท่านอาจารย์กล่าว ก็เข้าสู่สภาวะขององค์วิมุตติที่เป็นนิพพานเป็นเจ้าค่ะองค์วิมุตติที่เป็นนิพพาน เจ้าค่ะ หรือถ้าเปรียบเทียบก็เป็นนิพพานเป็นแบบนี้เจ้าค่ะเพราะยังไม่ทำการละเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ ครับไปได้ครับท่านอาจารย์สาธุ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะท่านอาจารย์จะได้ทำงานมีคำถามอะไรไหม
ไม่มีคำถามเพิ่มเติมเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะกราบสวัสดีเจ้าค่ะกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ดูครับสวัสดีครับสาธุ